โอ้ย วันนี้ก็คงต้องเหมือนเดิม ปกป้องหมู่บ้านตอนกลางคืน ต้องปกป้องเหมือนเดิมแล้วสิ เดี๋ยวเตรียมของไว้ก่อนดีกว่า เอามาให้หมด คืนนี้ต้องปกป้องเหมือนทุกคืนอีกแล้ว เฮ้ย ไปข้างนอกหน่อยดีกว่า เฮ้ยไปข้างนอกหน่อยดีกว่า รู้สึกว่าแบบ สวัสดีครับ สวัสดี
แล้วมาทำอะไรแถวนี้เหรอ อ๋อผมก็เหมือนเดิมครับ
ปกป้องหมู่บ้าน โอ้เหรอก็
ปกป้องให้ได้แบบ เรียกว่าปกป้องดีๆแล้วกันนะ ครับผม
อ้าว แล้วคนตรงนี้เป็นไรครับ อ๋อเขาก็
ตกไปเฉยนะเหมือนว่าจะแดดร้อนเกิน อ๋อครับแล้ว
เย็นนั่นแหละโอ้โห ไปหาเพื่อนนูบเพื่อนซีเพื่อนนูบต่อดีกว่าไป หาเพื่อนต่อดีกว่า นบนบ นบ อะอะไรเหรอ แล้วนี่เป็นไงบ้างตอนนี้มีงานทำยัง ก็ยังไม่มีนะ หาอยู่ แต่ไม่ได้ทำงานเลยเดียมันไม่ค่อยมีอะไรที่เหมาะกับฉันเท่าไหร่นะ อ๋อนี่ แล้วนายก็เหมือนเดิมใช่ไหมปกป้องหมู่บ้านมันเป็นปีแค่ไหนฉันเห็น ใช่ใช่ใช่วันนี้ก็ต้องปกป้องอีกแล้วเหนื่อย ก็จะโจนะเพื่อนก็มันเป็นแบบ แค่สัญญาคนดีนะ ก็ทำไปแค่นะ ฉันไปละขอไปเดินเล่นต่อละกันโอเคโอเคนบเขาก็ไปละ เฮ้ย ไปหาพี่คนนั้นดีกว่า สร้างเสร็จยังโอ้จะใกล้เสร็จแล้วนี่ เห็นกำลังสร้างรูปปั้นหัวหน้า หมู่บ้านอยู่ไอ้แม่หัวหน้าเมืองอยู่ สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีมีอะไรเหรอ จะสร้างเสร็จยังนะครับ ก็จะเสร็จแล้วเหลือแค่ต้องแบบเพิ่มเติมอะไรสักหน่อย อ๋อครับ ตั้งใจทำนะผมระวังตกด้วยครับ โอเค โอเค โอ้ย ไปนอนดีกว่า เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือต้องปกป้องหมู่บ้านเหมือนเดิมอีกแล้ว อะไรเนี่ย นอนดีกว่าเราโอ้ยง่วง ตื่นไปก็ง่วงแก เฮ้ยนอนดีกว่า พวกเราวันฉันเจอหมู่บ้านแถวนี้นะ ไปจัดการหมู่บ้านข้างหน้าเรากันเร็วไป เฮ้ยเพื่อน หมู่บ้านนี้ดีนะ แบบดีเกิน คือมันแบบรุ่งเจริญดีนะเฮ้ยใครมาเอะอะโวยวายอะไรแถวนี้นะ เฮ้ยเดี๋ยว แค่เปิดกล่องเล่นๆเอ้ยนี่มันอะไรเนี่ยฉันรู้สึกว่าฉันถือแล้วมีพลัง ช่างมันเถอะ ไปดูข้างนอกก่อนด้วยใครมันเอะอะโวยวายหรือเปล่าขอลองใส่ไว้ก่อนเผื่อเป็นพวกโจร พวกใช่พวกโจรไหม เฮ้ยพวกโจร พวกโจรอยู่วะ มันจัดการแล้ว เฮ้ย เฮ้ยจะ เจ้าพวกนี้นี่ มาอะไรกลางคืนอ่ะ โดนไป โดนไปฉันต้องลองใช้นี่ดูแล้ว จุ๊บ นี่นะนี่นะพวกแก นี่นะ นี่นะ โอ้ย หิวข้าวไหม อี หิว ขอนี่ก่อน ขอนั่งพักก่อน เอ้ยเดี๋ยวนะ ฉันจำได้ว่า ฉันไอ้นี่นี่นะ เอ๊ะฉันจำได้ว่าฉัน มีของกินใต้ที่นอนเนี่ย นี่ไง โอเคได้ละ จัดการพวกมันให้หมด เข้ามากันเลยพวกแก นี่นะ นี่นะอุ๊ย ลงมาก่อน นี่นะนี่นะพวกแก มาบุกที่เหนียวจัดการมันเร็วๆพวกเราจัดการมัน จะคิดจะจัดการฉันเหรอฮะ นี่นะ นี่นะ แกไปลงแกไปอยู่ตรงนั้นฮะ นี่นะนี่นะ โล่นี่ก็ใหญ่จริงๆเลย นี่นะ โล่นี่ใช้งานได้ ดีจริงๆ ตรงไหนอีกไหมเนี่ยหาแบบ ต้องหาทั่ว หมดแล้วมั้ง แต่วันนี้มาน้อยๆพวกนี้ ปกติมาเยอะกว่านี้นะพวกโจร นอน พูดถึงโล่นี่ก็ใช้ได้ดีนะ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ว่างนอนกันดีกว่า